โอ้ย
รักกัน
เอาเลย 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 กินบ่ได้นะ โอ้ย
คำใหญ่ๆ เด้อ
ดูก่อน
เนาะ
เจ้าเบิ่ง
นี่ เอาแข่งกันบัดนี้ ไผสิไว
ไผเสียสละ
สบายดีเด้อทุกคน มื้อนี้สีกะสีมาเบิ่งอ้ายนายอันเฮ็ดกินให้กินเนาะ <laughs> ปกติสิเห็นสาวสีอันอัดคลิปลงเนาะทุกคน มื้อนี้ก็คืออันเป็นช่องอ้ายนายแล้ว โอ้ ลาวสิเฮ็ดเมี่ยงอันนั้นให้กินว่ะ เมี่ยงหยังอ้ายนาย
เมี่ยงตะไคร้นี่นะ
เมี่ยง
ไคร้ เมี่ยง
เมี่ยงหมากกระถินทุกคน
เดี๋ยวถ่าติดตามชม รับประกันความแซ่บ
ต้องลองทุกคน แม่น เบิ่งแนว เบิ่งท่าการซอยอันหัวสิงไคกันเนาะ คือสิคัก
เคี้ยวมีดเลย ตำบักหุ่งนี่ข้อยให้ตำแซ่บไปจักหน่อยเลย
อ๋อ อยากเด้เนาะ
อีหลี
เสียดาย
แม่น ข้อยตำแซ่บเลยตำบักหุ่ง
เผื่อสิได้มีโอกาสได้กินฝีมือบ่าวนายเนาะ
เจ้าเบิ่ง
นี่มีลีลาอีก
เปิดไฟทุกคน
ของแซ่บมันต้องขึ้นตั้งแต่พี้เด้ ตั้งแต่การเตรียมวัตถุดิบและทำแซ่บ คันมีดบ่เข้านี่ก็บ่แซ่บเด้ ถ้าสมมุติบ่แซ่บก็แสดงว่ามีดบ่เข้าเด้อ
นั่น เกี่ยวหยัง
เอ้า เกี่ยวแล้วเนาะ คือจั่งเวลาเฮาหั่นเนื้อแล้วเป็นเชฟแล้ว คันมันบ่เข้ามันก็เนื้อมันก็แตก มันก็อยู่เด้ พวกเส้นเนื้อเส้นหยังมันแตกเด้ อันนี้ก็คือกัน ถ้ามันบ่แซ่บก็แสดงว่ามีดบ่เข้า
โอเค
ปลาแดกน้ำปลาใส่เบิด
โอ้ ผู้ซอยเชฟเตรียมการอย่างดีเลยว่ะ
อันนี้ก็คือผู้ช่วยเนาะ ผู้ช่วยเชฟน้องสี
มาเบิ่งเด้อ วันนี้เป็นกำลังใจให้อ้ายนาย
มาเป็นกำลังใจให้
เป็นกำลังใจทุกคน
นายเฮ็ด
มากินนำกัน กินนำกัน
มาเบิ่งสูตร
เจ้าฟ้าวกินแล้วฟ้าวไปเกี่ยวข้าวเลยใช่ไหม
เออ เขาถ่าอยู่ได้ไหน
เกี่ยวมันแล้วตัวนี้ก่อนค่อยไปพู้น
ไปเกี่ยวกินแล้วเกี่ยวไป เร็วๆ ใช่ปะ
โอ้ย
คือตอนใหญ่แท้เนาะ
อย่าถ่วง
มันเป็นแบบอันนั้นเนาะ สูตรไผสูตรมันเนาะอ้ายนาย
นี่แหละมันแซ่บ แต่กัดกินซื่อๆ เท่าแม่แล้วยังกินลงเวทมองเศร้าเลย
สีแค้นใจทุกคน สีสิมาซอย
ฟ้าวกินฟ้าวเนี่ย
เอาแบบสาวลาวเนาะ แบบบ่ต้องใช้เขียง
เลย ให้บ่เป็นล่ะ
เอาดิ
แบบนั้นเลย
นี่
สาวสีก็เฮ็ดบ่เป็นดอก
สาวลาวลงมือเอง
อ๋อ เป็นการ
สาวลาวบ่าวไทยเนาะพ่อแม่พี่น้อง เอาแข่งกันบัดนี้ไผสิไว
ไผเสียสละ
เป็นไปนะ
เสียสละ มาเกี่ยวข้าวแล้วมากินเมี่ยงนำกันครับบัดนี้
กินเมี่ยงแล้วลงต่อ
ตอนแรกผมว่าสิให้น้องเฮ็ดผู้เดียวหั่นล่ะ มันย้านบ่ได้กินง่ายนะ
เอาจนเบิด อ้ายนายลาวกินหลาย
อ้ายนายลาวกินหลายเด้
เจ้าก็สินอน เอาว่าแต่ข่อย หลังกล้องกินอยู่งาม
หลังกล้องก็หย่ำอยู่เนาะ
ก็สิเบิด โอ้
เบิดสอง
พอมาจับกล้องแล้วเข้าใจมือกล้องทันทีเลย
เข้าใจบ่
แขนมาก
บ่ อันนี้อยู่ฮ่ม อยู่แดดแฮงเต็ก ไปนั่งถ่าอยู่คันนากินนี่หั่นนะ
หัวสุดท้ายเสียสละให้น้อง
เอาไป
ให้น้องสี
แม่นเมื่อยบ่เนาะ <laughs> เมื่อยจั่งเสียสละเนาะ
เสียสละตลอดว่ะ
สูตรบ่าวไทยเด้อทุกคน มาซิมนำกันว่ามันสิเป็นแนวใด
แซ่บแล้วเนาะ เจ้าก็ได้ ถ้ามันบ่แซ่บเจ้าก็ทำท่าว่าแซ่บให้เด้
อ โอเค ได้เลย
บ่มีไผฮู้ดอก
เว้าแล้วน้ำลายแตกว่ะ อยากอีหลีเด้ อยากเด้ จึงชวนกินนี่ เอาดี ตั้งอยาก อยากแท้ๆเลย บ่ได้ว่าอยากตั้งเฮ็ดคลิปเด้ อยากอีหลีเลย นั่น
เพิ่นบ่ได้กินโดน
เพิ่นว่าเพิ่นอยากเมี่ยง
มื้อนั้นเฮาไปป่ากล้วยดง เฮาเลยกินกับเขาสองสามคำ แซ่บๆ มานะ เออ ก็เลยแบบ เออ เดี๋ยวมื้อนี้ตำเลย แม่น
อยู่นี่มันสิคือป่ากล้วยอยู่บ่
เฮ้ย มันต้องแซ่บแล้วเนาะ ระดับ
ระดับเชฟเนาะ เชฟน้องสี
เฮ็ดอันกินตลอดทุกคน ไว้ใจสีได้ บ่แซ่บ
ไว้ใจสีได้
พอบ่นะ เจ้าเราตำ
พอแล้ว เออ เดี๋ยวเฮาสิตำตัวปรุง
หาตัวปรุง
เฮาบ่ได้ตำรสนี่
หมากเผ็ดหยังวะไอ้นาย หมากเผ็ดที่บ่ได้บ่ หรือหมากเผ็ดแห้วบ่
เผ็ดแห้งครับ นี่บ่ เผ็ดแห้งแดง
มันบ่แดงปานใด
ดูจากการจับสากคือสิอร่อยอยู่ได้
ข่อยนี่สุดยอดแล้วเจ๊
โอ้ย ลักหมากเผ็ดอีแม่ทุกคน ลาวจะเอาเฮ็ดแนว
บ่ เฮ็ดแนวบ่
โดย มันยังเป็นแบบนี้นะ
เอาตัวแดงๆ เผ็ด
พริกมะเผ็ดทุกคน เผ็ดใส่เนาะ ใส่จังหวะนะ เอาพริกมา
เมื่อยเกี่ยวข้าวยังบ่พอ มาเมื่อยตำบักอันนี้อีก
ใช้งาน ใช้งานเอง
ใส่ให้คุ้ม
ใส่คุ้มอีหลี เออ
สี่ หก แปด เก้า โอ้ พอบ่นะ พอแล้วเนาะ ยังมันเผ็ด
ยังมันเผ็ด
กระเทียมเลย
เผ็ด เผ็ดหัวสิงไค
เออ เอาสูตรเจ้า แต่อาจจะเป็นคนตำไปเนาะ ปรุงใส่กัน
ตายเลย ตายด้วย
แซ่บแซ่บ ฝีมือสาวสี
ไปตำซอย บ่เป็นหยังดอก เจ้าตำบ่ย่านกล้ามแขนขึ้น ส่ำออกกำลังกาย
ทุกคน เบิ่งแต่ละคลิปก็คือมีแต่แกงเนาะ สาวสีนะ ตำเข้าเบิดตลอด อากาศร้อนไม่ไหว พอบ่นะ
แล้วแต่ได้
จักแล้วว่าสูตรเจ้า พอแล้ว อันหลายก็แล้ว
คันสูตรเฮามันสิได้เทถิ่มเลย
อ้าว
มันสิได้กินอยู่บ่
สิได้เทถิ่มเลย
มะเผ็ดก็ยังบ่แหลกทุกคนในหน้าตำค่ะ
ใจเย็น แป๊บเดียวเผ็ดนะ เผ็ดแป๊บเดียวเผ็ด
ลืมเลยเนาะ ลืมแป้งนัว
นั่น
นั่นล่ะแนวแซ่บสุดแหละ
ค่ะ ความแซ่บ
นี่เด้
เด้ นี่สีหลง ใส่หลายหรือใส่น้อย
ใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลายทุกคน
บ่แม่นแซ่บ มันนัว
ระวังผมไอ้นายหล่น
ส่ำนี้ก็ล้นเลย สองซ้อนบักใหญ่เลยครับ
อ๋อ นี่
โค้งเข้าตาเด้อ โค้งเข้าตาเด้อ
นี่
ระวังเด้อ
ชิมเบิ่งทุกคนสิเป็นแนวใด สิก็ลุ้นคือกัน
น้ำลายแตกเว้ย
บ่เผ็ดส่ำจังมา
อย่าว่าเถอะ มันเผ็ด มันสิไข่บ่เผ็ดนั่นน่ะ
กระเทียมอีกเนาะ
เผ็ด เฮาว่าเผ็ด จังได๋ก็เผ็ด เฮาบ่ทันตำบักพริกใส่เลย พอแล้วบ่
พอบ่
ปกติตำแหลกอยู่
แหลก แต่บ่แหลกปานใด เพราะว่าเป็นของไทยนี่มันบ่งาม
เริ่มแดงเลย ครับ
มันหนัก
มื้อนี้เป็นตากล้องทุกคน เบิ่งจากภาพการตำเนาะ แซ่บแฮงขนาดทุกคน โอ้ย ตายแล้ว
แซ่บ
เป็นตาแซ่บแท้ บ่าวไทยมาตำให้กินนะทุกคน
กินโชว์ FC เด้อ คำใหญ่ๆ เด้อ
เอา เอาเลยบ่
เอาเลย
มันยังบ่แล้ว ใส่ปลาแดกเด้
เอาเลย ซิมก่อน ซิมก่อน หามันเค็ม มันเผ็ด มันหยัง มัน
ปลาแดกยังไม่ใส่
ซิม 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 ซิม
ปลาแดกอันน้ำปลายังบ่ใส่ มันสิแซ่บ
เอาสิ
ว่าเราสิใส่ทั้งน้ำปลาใส่ทั้งปลาแดก
เอาเลย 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 มันกินบ่ได้นะ โอ้ย
คำใหญ่ๆ เด้อ
ดูก่อน
ซิม ซิม
ตายแล้วนายเสิร์ฟ
ซิมคาสากเลย
แซ่บ
แซ่บอีหลีทุกคน ใส่ปลาแดกก็คือแบบ อร่อยเลย
น้ำลายแตกว่ะ เบิ่งตากล้องน้ำลายไหลหยาดๆ เลย
น้ำลาย ใส่ปลาแดกไอ้นาย
ใส่ ใส่
ใส่ ใส่
ใส่ ใส่เลย ใส่
<laughs>
ระวังเค็มนะ
เออ ພໍດີແຫຼະ.
ບໍ່ ໃສ່ປາແດກເຂົ້າໄປເຄັມ.
ໂອ້ ຢ້ານເຄັມບໍ່ໄດ້ ບໍ່ໃສ່ຫຼາຍ.
ໂອ້ ມັນ ເຮົາມີປາແດກຫຼືວ່າປາແດກຕອນ.
ປາແດກຕອນ ມີແຕ່ປາແດກຕອນບໍ່?
ບໍ່ ມັນໃສ່ຕົວນີ້ແລ້ວມັນຊິເຄັມ.
ມັນຊິເຄັມ.
ເຄັມ ເປັນສີແລ້ວນະ.
ດຽວ
ຊີມເບິ່ງ ເສັດ. ເປັນໃດ ຄືໂດນ
ຫຼາຍຄົນ.
ເອົາດີບໍ່ນະ ແຊບບໍ່?
ບໍ່ແຊບກໍຍອງເອົາ ເຈົ້າຂອງຕຳ.
ແຊບອີ່ຫຼີ.
ແຊບອີ່ຫຼີນະ ເພາະວ່າຍັງບໍ່ໄດ້ໃສ່ປາແດກກິນຄ່ະ.
ແຊບອີ່ຫຼີນ້ອງຟ້າ.
ເອີ ໝາກນາວໃສ່ບໍ່ໄດ້.
ມັນໃສ່ໃຫ້ມັນສົ້ມໆຈັກໜ້ອຍ.
ຕ້ອງໃສ່ບໍ່?
ໂອເຄເລີຍ.
ໃສ່ເລີຍ.
ໃສ່ໝາກນາວກໍຍັງແຊບແລ້ວເນາະ ມາໃສ່ໝາກນາວແຮງແຊບ.
ຈັກແຊບຈັກເມື່ອຍດອກ ເພິ່ນໃສ່ກ່ຽວເຂົ້າຫຼາຍໂພດ.
ເອີ
ກ່ຽວເຂົ້າບໍ່ເປັນໄຮ່ເວີຍ.
ເອົາເລີຍຄັບ.
ເອົາເລີຍບໍ່?
ເບິ່ງຈາກສີສັນທຸກຄົນ.
ຕັກ ຕັກ ຕັກ.
ສົ່ງຢາງແຫ້ງຖືກຮອດຕີນ ຢາງແຫ້ງແລ້ວຖືກຮອດຕີນ.
ໄມ່ໄຫວແລ້ວວະ ຫິວ.
ບໍ່ທັນໄດ້ຕັກກໍກິນຄາຄົກແລ້ວ.
ຟັງຈາກສຽງແລ້ວທຸກຄົນ ຕຸຍເລີຍທຸກຄົນ. ໂອ້
ແຂງໂຕກັນ.
ແຊບ.
ຈ້ຳກັບເຂົ້າແຮງແຊບ.
ບອກເລີຍວ່າຢຸດບໍ່ໄດ້.
ເປັນຫຍັງ?
ແຮງເຜັດແຮງກິນແຮງແຊບ.
ໂອເຄທຸກຄົນ.
ຈ້າ ໂອເຄ ດຽວເຮົາໄປກິນບັດ.
ກິນ ກິນ
ດຽວເຮົາໄປກິນກັນເລີຍ. ກິນໝ້ຽງໄດ້ ບໍ່ແມ່ນກິນກັນໄດ້.
ກິນແບບກິນແບບ.
ແຊບ.
ຢາກກິນອີ່ຫຼີ.
ແຂນອະໄລ ອັນຟ້າຈະຈັບກິນ ຈະບໍ່ຄັນບໍ່ຟ້າ.
ເອີ ກ້ອງຫຼັງຊິແຈ້ງແລ້ວໄອ້ນ້ອຍ.
ແມ່ນ ແຈ້ງກວ່າ ແຈ້ງກວ່າ ແຈ້ງກວ່າ.
ໄອ້ບອກລາວຊື້ໂທລະສັບໃໝ່ ແລ້ວບອກລາວວ່າຊື້ໂທລະສັບໃໝ່.
ພໍດີ ກິນ.
ເຮັດມັນຊື້ນະ ເອື້ອຍເອົາຄຳສົ່ງເອື້ອຍມັນ
ອັດເດີ ຕັ້ງເດີ.
ມັນຍັງຮ້ອຍດຽວ ສາມາດພັນຫ້າກັບ 200 ຄົນຕິດຕາມ ເອື້ອຍມັນຊິຜ່ານ. ເຈົ້າກົດໃຫ້ເຮົາລະບໍ່?
ກົດລະ ກົດລະ 10 ວິລະ.
ມາກິນໝ້ຽງນຳກັນເດີທຸກຄົນ ມາເດີ ພໍບໍ່ໄດ້.
ມາກິນນຳກັນ ມາ ມາ
ມາ ມາ ຕັ້ງໜັງຊ້ຳ.
ນີ້ເດ້ສະລາ.
ຜັກລະ ດີເດີ ເຂົ້າໜຽວ
ຜັກຫຼາຍ
ດີເດ້ ຜັກເປັນຢູ່
ຜັກໃສ່.
นี่แหละครับ บรรยากาศขึ้นจากเกี่ยวข้าวครับ ทำเมี่ยง
กินข้าวเลย
ขึ้นจากเกี่ยวข้าวมากินเมี่ยง
จะกินข้าวเลย อยากกินเมี่ยงแหละ
อยากกินเมี่ยงได้หลาย บ่ได้กินโดนแล้ว
มาทางหลังก็ได้
เอาแจ่วไหม นี่
คือ
ไม่ได้คิดถึง
มาก็บ่ถึง
คือบ่มานั่งทางนี้นะ เออ อย่ามา กินข้าวสามัคคี เกี่ยวข้าวแล้ว มาทุกคน พี่น้อง
มากินนำกันเด้อพี่น้อง
นี่หัวปลาก็
เริ่ม เริ่ม เริ่ม
หัวปลากินแต่มื้อเช้าเนี่ยค่ะ
มันอ้าปากรอแล้ว ของโปรดไอ้นาย
อาหารเที่ยงทุกคน บ่มีหยังเลย มีแต่หัวตำหัวสิงไคเนาะ
เที่ยง 4 โมง ไอ้นาย
น้องพามาทุก
เฒ่าแม่เพิ่นว่า จ้างก็จ้างแพงแล้ว สู้จะกินดีหลายเถาะเรา
จ้างแพงเลย
จ้างแพงแล้ว สู้จะกินดีหลายเถาะ
ต้องกินดีปานนั้น
อันนี้ขอชอบเย็นหรอ ขอไปเกี่ยวต่อเลย
พาไปเกี่ยวข้าวเลยเนาะ
บอกแต่หมู่
มันค่ำแล้วนี่
บอกแต่หมู่จะก็ไปเกี่ยวอยู่นี่
ตักเอา
ฮะ
แบ่ง เออ
รอก็มาแล้ว
หาโอกาสมา
เอา แล้วก็พาไปเกี่ยวต่ออีกเด้อ แล้วเด้อ
เห็นบ่ เจ้าของนาเพิ่น
เจ้าของนา
กินแล้วให้ไอ้นายไปพักผ่อนทุกคน เมื่อยเบิดมื้อ
คืออยากเบิดกินโดนอะ ไปชิมนำเขามาสองสามคำ แซ่บ
เชื่อเพิ่น
มันได้ฟีลแบบว่า ฟีลบ้านๆเนี่ย แบบว่าเฮาเกี่ยวข้าวหรือว่าเฮ็ดหยัง สมัยตะกี้ขนข้าวเกี่ยวข้าวตีข้าวมันเมื่อย จะมากินส้มนี่นะ กินส้มกินเมี่ยง
แก้ตัว ร้อนแก้
ร้อน ตัวแก้ แก้บ่ได้ บ่ทันเลย
เลือกกิน
เลือกเอา
มันพอดีแก้กับเธอ มันแก้แท้กับแก้ แบบนี้
เอาเพิ่มเนาะ เลือกเอา ได้เยอะ
ต้องกินด้วยดอก
กินได้เลยก็กิน ค่าแรงแพงแล้ว ตามธรรมชาติเฮาแหละ รับประกันว่าปลอดสารพิษแน่นอน
กินแบบนี้มันจะปลอดสารพิษ
มันเกิดเองนะ
บ่มีหยังนี่ตำเลย ตะกี้มือข่อยเบิด
แซ่บทุกคน
แซ่บแฮง
กินหลายคนมันแซ่บเนาะ
แซ่บ
เชฟมาแต่ไทยพู้นได๋นี่
เมื่อกับตำแบบนี้แหละ ตำใส่มะเขือขายได้ แซ่บบ่ ตำแจ่วมันมีขายแล้วกินก็มาซื้อ แซ่บ
แซ่บ
แซ่บแล้ว
เอาเบิ่งกับพระ จัดไป
แซ่บ
แบบนี้
อร่อยแท้ๆ ได้
แซ่บ
แซ่บนำเขาอยู่บ่ แซ่บนำเขาอยู่บ่
เผ็ดเติบ
ลองดู แซ่บมันจะอยู่ในครกเพิ่นนี่
อยู่ในครก อยู่ในสาก
อยู่ในสากพุ้น
อยู่ในสาก
แซ่บ เผ็ดอีหลี
ข้าวใหม่ไป ข้าวใหม่แล้ว ได้กินข้าวใหม่แล้ว
กินแล้วก็ฝากไปเกี่ยวข้าวเด้อ บอกเจ้าของ อันนี้คือกันเด้อ
ไม่ต้องกินข้าว กินข้าวเที่ยง
ข้าวเที่ยง ข้าวเที่ยง
ข้าวเที่ยงบ่าย 2 โมง
ข้าวบ่าย
ข้าวบ่าย
ข้าวบ่ายทุกคน
ข้าวบ่าย
เกี่ยวข้าวเฮ็ดเวียกเขาขึ้นนั่นแหละ กินข้าวบ่ายโมงบ่าย 2 เนี่ย พอดี
อาหารทุกคน
จ้างก็เป็นแบบนั้นแหละ
พอดีทั้งแถบตรง
แซ่บ จ้างวันละ 200,000 150,000 บ่
150,000
วันละ 150,000
ที่บ้านเฮาอะ เขาจ้าง
เฮานี่ก็จ้างวันละ 150,000
กินแล้วก็อย่าลืมค่าแรงเฮาเด้อ
บ่ลืมดอก
บ่ลืมดอก
วันละมื้อได้ วันละมื้อได้
มื้อละวัน วันละมื้อ
มื้อละวันได้อยู่
ผักเม็ดเนาะ เนี่ย
เผ็ดอีหลีทุกคน สาวสีใส่หมากเผ็ดหลายโพด
กินกับ
กินกับหยัง กินไปนั่นแหละ
เอาแม่ อ้ายนายเพิ่นเหมา
เหมาอยู่ตลาดบ่
เด็ก
มาเท่าไหร่ มาละพันบ่
เหมาเด็กน้อย ซื้อซอยเด็กน้อย
ผักหวาน
คือบ่ง่ายกินอันนี้เอา
ไป
พอสิสะดุดแล้ว
แล้วก็ได้หลาย
เออ ฟังแซ่บเลย
มาซาดบ้านๆ ทุกคน
ปรับยางซะเหลือเกิน
เจ้าของกล้องก็เลยไปกิน
มันก็มีสองกล้องอะไร
ฮะ
มันก็มีสองกล้อง
ลงเฟซบุ๊กอันนึง เฮาขี้คร้านไปตัดหลายอย่าง เฮาก็เลยแยกกล้องไปเลย ขี้คร้านเอาไฟล์ไปเฮ็ดหลายอย่าง ก็เลยแยกไปเลย ถ่ายทีเดียวมันจบเลย
กล้องในฝันเลยเบ้อ
เนาะ อดเอา
อด
อดเอาล่ะ
อดเอา อดเอา
เอื้อยก็แฮงกระเต็กกดโต ขายข้าวซื้อ เกี่ยวข้าวแล้วขายข้าวซื้อเนาะ
โอ้ ตัวละหมื่นเด้อ
เบิดถุงนี่ได้บ่
เออ คันซื้อแต่กล้องก็ประมาณ 12,000 คันซื้อแต่กล้อง
ค่าตั้งอีกบ่อะ
บ่ ค่าตั้งบ่ได้แพงดอก มันจะมีพวกแบต พวงแบตเตอรี่ พวกอ c เซสซอรี่มันเด้
อุปกรณ์เนาะ
แม่น พวกเมมโมรี่การ์ด พวกหยังมันก็
ครบชุดมันนั่นแหละเนาะ
14,000
เออ เอามา
14,000 กว่า ก็แล้วแต่รุ่นมันดอกวะ แต่รุ่นเก่าๆ ลงไปถืกลงอยู่
เอามาแต่ไสละ 14,000 บ่เคยเห็นเลย
ขายข้าว
ขายงัวขายควาย
เออ โทรศัพท์นี่ก็สุดยอดแล้ว
หมื่นหนึ่ง 7 ล้าน
แต่บางทีเฮายังเอาโทรศัพท์ถ่ายเลย
โทรศัพท์ให้มันรุ่นดีๆ แหน่เนาะ
แม่น
รุ่นนี้ไม่ได้นะ รุ่นของ
ได้อยู่ คนอีหลากอีเหลือ ได้อยู่ เฮ้ย ดีๆ มันก็ต้องเฮ็ดดีๆ นะ มันแบบเจียวๆ อยู่นะ มันจะเฮ็ดยากกว่ากันเด้ ของ
ถูกไปหั่นแหละ
ได้ละ มันผ่านไปปะ
ยังไม่ผ่านเลยบ่
มันยังบ่ผ่าน อย่าฟ้าวอุ่นมัน
บางทีคันนั้นมันผ่านนะ
ผ่านก็ผู้หญิงคนเดียว
ผู้หญิง ปีหนึ่งเลยนะ
ปีหนึ่งแล้วนะ
เฮา 2 ปีพุ้นกว่าสิได้เงินก้อนแรก
เจ้าเป็นผู้ชาย
เอาแบบผู้หญิง
ได้ก้อนแรกโอ้โห 4,000 กว่าบาท บ่ได้หลาย
เงินก้อนแรก
4,000 หา
ดีใจ ดีใจ ดีใจจนว่า แล้วกลับมาเดือนต่อมาก็บ่ได้ได้ไหม เดือนอีกเดือนหนึ่งยังได้ไหม เพราะว่าเฮานี่เฮ็ดบ่ทันเป็น
ได้ผักไปพัน
ก็สิได้เนาะ
มันก็ส่ำเฮ็ดเวียกอย่างหนึ่งเนาะ ส่ำงานงานหนึ่งเด้ แต่ยังว่าเฮ็ดเบิ่งก็คือมันง่ายนี่ล่ะ
พันนี้ อันนั้นฮะ
พันข้าวปุ้นเนาะ
กินพันปลา
เสืองามเลย ผิวดีบ่ อ้าปาก
ถอกใช่เลยเหรอ
ถอก
กินแล้วดีเลย
งามเกิน
ครับ นี่เอา
ผักกระจอง
นั่นกระจอง
รับจ้างข้าวปุ้น
บ่ได้ลวก
ขมบ่ลวก
ไปเหมาตลาดมาเมื่อเช้า
แซ่บ
ผักอีเลิศกระจุงเป็นถุงมาก
ผักชีนะ
แปดมัด
พอเลยเอาไป พอแล้ว
ไปแล้วบ่ สวัสดีค่ะกล้องไป
ทุกคน
สวัสดีค่ะกล้องไป
สวัสดี
กินน้ำก่อนสิ
เอาไปเลย เอาตัว
อยากว่าฟัง
มาได้ก็สิไปเกี่ยวข้าวของน้องบ่
โอ้ย แนวเมื่อยบ่ไปได้
ไอ้นายผู้สาวหลายเด้อไอ้นาย
ที่อยู่ฮ่มเย็นๆ อยู่ นอนเล่นคนสวย
นั่งโมโหเลย
ไปก่อนเด้อไอ้นาย สิไปเลยได้ ไปเกี่ยวข้าวแล้วได้
คือดุคือมันเนี่ยวันนี้ สมคุ้มค่าแรงอันนี้เขาแม่เลย ให้เราเท่าไหร่นี่นะ คือเราคือมันคือดุเนี่ย
อัน 150,000
อ๋อ
ให้เต็มเลย
สิลงก่อนหมู่นี่ให้ 200,000 มาได้บ่
สองคนนี่ครับ จะไปเกี่ยวข้าวแล้ว เอาเด้อ เดี๋ยวข่อยกินแล้ว ข่อยจะไปเกี่ยว
นำไปเด้อ นำไปเด้อ
เดี๋ยวข่อยนำไป ผมว่าขอบใจหลายๆ ครับ มีหยัง
ขอบใจเด้อ
ฝากเอฟซีข่อยกับฝาก
ฟ้า โอ้ย มาสวย อุตส่าห์มาสวยทุกคน
น้อยสิกลับแล้วพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวไปเกี่ยวข้าวถ่าอ้ายนายอยู่พุ้นแหละ ให้อ้ายนายกินข้าวก่อน เรายังบ่อิ่ม
แล้วกินแล้ว
ฝากพ่อแม่พี่น้องติดตามช่องสาวน้อยเด้อ นางน้อยสาวลาว ไปก่อนเด้อ บ๊ายบาย ไปกันนะ
ไป
ยังไง บ๊ายบาย
ไปเกี่ยวซอย
เกี่ยวข้าวเลย
ไป ไป อย่าเอาหมวกผิดเด้
อ กินอิ่มแล้วไปเลยเนาะ
กินอิ่มแล้วไปก่อนเด้
อ กินอิ่มแล้วไปเลย
บ๊ายบาย
อย่าเอาหมวกข่อยไปเลย
ขอบใจเด้อ สาวสีกับบ่าวนายสตูดิโอ สาวสีไพ
เพ่ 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 ขอบใจ
ขอบใจเด้อ เจ้าภาพใหญ่ เจ้าของนา อันนี้ก็เจ้าของนา มื้อแลงถ้าจ่ายเงินเด้อ 200,000
โดย โดย
จ่าย
แลงจ่าย
เจ้าของนายังกินข้าวอยู่
ไป เดี๋ยวซื้อเบียร์มาไว้ถ่าเลยมื้อแลง
โอเค เกี่ยวข้าวก่อน
เกี่ยวข้าวแล้ว
ขอบใจหลายๆ เด้อ
เกี่ยวกับกระปุกที่ใส่เกี่ยว กี่โมงแล้ว โอ้ย 59 แล้ว
ไป ไป ไป
จักโมง
ไปฮอด
เกี่ยว
1 โมง 59